สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผมอ่าราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับผมวันนี้ก็จะเป็นชุด อ่ากุวัดกลางคลองข่อยนะครับวันนี้ผมได้มาประมาณ ยี่สิบกว่าองค์ได้มั้งครับผม เดี๋ยวลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะอ่าเพราะว่าผมได้มาหนึ่งตลับนะพี่วันเนี้ย มาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะครับผมนี่ วันนี้ก็จะได้เป็นกุวัดกลางคลองคอยมานะครับผม นี่ครับผมนี่จะเป็นหมายเลขหนึ่งครับผมนี่องค์นี้ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมอ่าหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม สององค์สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมีมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยครับผม นี่ นี่ครับผม นี่ครับนี่จะเป็นหมายเลขหนึ่งครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมเดี๋ยวผมใส่ถุงเขียนหมายเลขไว้ให้เหมือนเดิมนะพี่นะ นี่จะได้ไม่ต้องหลงกันนะครับผมนี่ นี่ครับผมนี่หมายเลขหนึ่งนะครับผมพี่ๆท่านใดถูกใจหมายเลขไหนก็จดไว้แล้วก็โทรมาแจ้งกับผมได้เลยนะครับผมนี่นี่ก็จะเป็นหมายเลขสองครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นพระสมเด็จอากุวัดกลางหมายเลข สองครับผมองค์นี้ นี่ครับอันนี้จะเป็นหมายเลขสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่ครับหมายเลขสองครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นหมายเลขสามครับผม วันนี้จะช้าหน่อยนะครับผมเนี่ยค่อยๆเลือกค่อยๆรับชมกันดูก่อนนะครับผมเนี่ยเผื่อถูกใจองค์ไหนนะครับ นี่ครับหมายเลขสามครับผมองค์นี้สองร้อยห้าสิบครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลขสามนะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสี่ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลขสี่ครับผมสองร้อยห้าสิบครับผมนี่สองร้อยห้าสิบบาทครับผมหมายเลขสี่ครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขสี่ครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขห้าครับ นี่ครับหมายเลขห้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่ครับหมายเลขห้าครับผมองค์นี้ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขหกครับ นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขหกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ครับผมหมายเลขหกนะครับผมองค์นี้ต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ดครับผม นี่ครับหมายเลขเจ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ครับผมหมายเลขเจ็ดครับผมองค์นี้ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขแปดครับผม นี่ครับหมายเลขแปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ค่อยๆรับ ชมกันไปนะพี่นะวันนี้อาจจะช้าหน่อยครับผมนี่ นี่ครับผมหมายเลขแปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขเก้าครับผมนี่ ค่อยๆเลือกค่อยๆรับชมกันไปครับผมเผื่อถูกใจองค์ไหนนะพี่นะ วันนี้ก็ สององค์สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมถ้าองค์เดียวก็สองร้อยห้าสิบบาทครับผม ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม นะครับหมายเลขเก้าผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมหมายเลขเก้าครับผม นะครับหมายเลขเก้าครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นหมายเลขที่สิบ นะครับ นี่เป็นหมายเลขสิบครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขสิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมหมายเลขสิบครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขสิบครับผมต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ดครับ จะเป็นสมเด็จหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมนี่ นี่ครับหมายเลขสิบเอ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่หมายเลขสิบเอ็ดนะครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขสิบเอ็ดครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสองครับผม นี่ครับ นี่ครับหมายเลขสิบสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่ครับหมายเลขสิบสองครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสามครับ นี่ครับอันนี้หมายเลขสิบสามนะครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่ครับหมายเลขสิบสามครับผมนี่ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่ครับผมนี่องค์นี้ครับผมเป็นหมายเลขสิบสี่นะครับผมองค์นี้ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผม ครับผม หรือว่าพี่ท่านใดถูกใจองค์ไหนแล้วชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์และโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับ ถูกใจก็โทรมาปิดกันได้เลยครับผมสององค์สี่ร้อยบาทครับผมมีมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยครับผม นี่จะเป็นหมายเลขสิบสี่นะครับผมองค์นี้ ถูกใจองค์ไหนก็จดหมายเลขไว้เลยก็ได้นะพี่นะเพราะว่าทุกถุงผมจะมีอ่าหมายเลขกำกับอยู่นะครับผม จะมีเขียนหมายเลขไว้ให้อยู่นะครับผมนี่นี่ก็จะเป็นหมายเลขสิบสี่ครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขสิบสี่ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบห้าครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นหมายเลขสิบห้าครับผม นี่ครับหมายเลขสิบห้าครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขสิบห้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบหกครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลขสิบหกนะครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขสิบหกครับผมองค์นี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่ครับ นี่ครับผมหมายเลขสิบหกครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเจ็ดครับ นี่ครับหมายเลขสิบเจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมนี่ หมายเลขสิบเจ็ดครับผมองค์นี้ นี่ครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปดครับนี่ ตรงนี้จะเป็นหมายเลขสิบแปดนะครับผมนี่ครับ นี่ครับหมายเลขสิบแปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่ครับหมายเลขสิบแปดครับผมสองร้อยห้าสิบครับต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเก้าครับผม ครับหมายเลขสิบเก้าผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ครับ จะเป็นหมายเลขสิบเก้านะครับผม นี่ครับสิบเก้าครับผมสองร้อยห้าสิบครับต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบครับผม นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม หมายเลขที่ยี่สิบครับผมองค์นี้ นี่ครับผมหมายเลขที่ยี่สิบครับผมต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด อันนี้อ่าไม่น่าใช่กุวัดกลางของคอยนะพี่นะอันเนี้ย มัน นี่ครับ นี่ไม่ใช่กุวัดกลางของคอยนะครับผมนี่จะมีหนึ่งองค์ครับผมนี่ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมองค์นี้ นี่ครับ นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมนี่สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมอ่าก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับผมหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะพี่นะอ่าวันนี้ก็สององค์สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ